สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สด ของ Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า KMM-TH ได้เลยนะครับ พอ search เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอเว็บเป็นอันแรกเลยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าได้เลยนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ จะเจอหน้าตาเว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับถ้าใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาตรงสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ติ๊กถูก 2 อันด้านล่างด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ KMM เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้มาที่หมวดหมู่นะครับ แล้วให้ทุกคนเลือกใช้บริการกันได้เลยนะครับ จะมี Facebook YouTube TikTok IG นะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้ที่ต้องการได้เลยนะครับ ผมจะมาเป็นเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับ จะให้ทุกคนเลือกอันนี้นะครับ เพิ่มคนดูไลฟ์สด กดถูกใจไลฟ์สดนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาคนดูอยู่กับเราไปกี่นาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสัก 15 นาทีให้ดูนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ให้เราไปที่หน้าไลฟ์สดของเรานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นำมาใส่นะครับ ปริมาณคนดูนะครับ ขั้นต่ำ50นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองสัก100 คนให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ แค่ 3 บาทเองนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทุกคนกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เราเพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนะครับ กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมีหลายช่องทางนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ TrueMoney Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ แล้วก็เหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับขอให้ทุกคนเลือกใช้บริการเติมเงินกันได้เลยนะครับ บริการของเรานะครับ จะมีหลากหลายบริการนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆลองเลื่อนดูกันได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อให้เพื่อนอีกคนได้เลยนะครับ จะได้รับอัตราการค่าแนะนำ 5% กันเลยนะครับ ติดต่อฝ่ายสนับสนุนนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ แอดไลน์ KMM-TH ได้เลยนะครับ และอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ส่วนใครจะคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการทักหาแอดมินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปดูนะครับ ว่าตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดเราขึ้นยังนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี้นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อีกไม่นานก็ยอดจะขึ้นจนครบนะครับ ครบจำนวนที่เราสั่งซื้อไปนะครับ
Is not going to take me long.
นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนดูไลฟ์สดนะครับของ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ